Bye. Mm -hmm. ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านเข้าสู่ทินทานของบอลลุนออฟฟิเชียลหากมีคำใดบุสุภาพยับคายจนเกิดความบุนวายบุสบายกกฮู้บอลลุนก็ต้องกราบขออภัยมาในตอนนี้ถ้าหากเบื่อแล้วโคตรดีโคตรดีก็จะลืมกดไลค์กดติดตามกันและในตอนนี้นี่นั่นคือเป็นข่าวเป็นกระแสโด่งดังยังไงในโเซเชียลออนไลน์เลยก็ว่าได้เกี่ยวกับสายผู้เป็นคนใจแล่ดอ,อของภัยห่หลายๆคนย่างเธอยูนาที่มีข่าวขึ้นมาให้คนดราม่าทั่วโเซเชียลออนไลน์ในเฟซบุ๊กก็พากันแพร่กระจายว่าคนดังรายนี้ถึกตำรวจจับตัว,วงม,มงดงัี ต่อไปนี้โดยข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับการจับกลุ่มตัวเธอ,อยูนาเจ้าหน้าที่จับพกอาวุธเธอในแล้วซักทอดมาหาเธอ,อยูนาและพวกู้ว่าเธอ,อยูนามี่วนเกี่ยวข้องหรือบอลือเป็นเพียงลูกค้าที่ซื้อปืนมาครอบคล้องดังนั้นเมื่อจะเหให้เรื่องราวนี้จะแจ้งเฮาก็ต้องรอฟังการแถลงของเจ้าหน้าที่ตึ้งจะไ่าก,าตากา็ตามเมื่อมีเรื่องราวแบบนี้ขึ้นมาแน,น่นอนเลยและต้องมีดราม่าทั่วโซเชียลอย่างแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องราวบุรีก็มักจะมีคอมเมนต์ไปในทางลบๆและคอมเมนต์ดีๆก็มีปะปนกันไปอย่างเ้นคอมเมนท่่กกก็ไไดด้้บบออวาวาานงจจัพระ ไกเกินไปหรือบอเซียผ่าซีอาก่อนแบบฝันปิงปงปิงแห้งประเทศจีนกระบอกจักส่วนหนึ่งเฮ็ดลงข่าวว่ามีเงินลายลือไปเฮ็ดผิดใจผู้มีทิพพนในท้องทิ้นธนวุิเทือนเขากระเทือนหมดบ้านเต็มเมืองบบเห็นจริงจังกวาดล้างหรือนางเป็นเอ็นจีโอลับๆลือแนวใดโดยทำแมนตัวสุดท้ายมีแต่หายทราบเราทัดติดตามว่าความเป็นจริงมันเป็นแนวใดโดยคอมเมนต์ที่ซองก็จะออกไปทางลบๆและได้บอกว่าบอกอยู่หนานี้ก็ถึกตำรวจเอาไปปรับสัธานณคติแล้วมันยังโบเข็ดโบลาบอีกบอก็คือที่ก้าวมาในก้อนหน้านี้แน่นอนอะไรเลย่ม่มีเรื่องรล่าแบบนี้ขึ้นมา ดาม่าและคอมเมนต์ในเชิงลบมักจะมาพร้อมๆกัน โดยคอมเมนต์ที่ซ้ก็ได้บอกว่าไัยเหตุยังไหวก็จะเป็นพลตามมาจะดีหรือให้ก็ตามการกระทํานั่นล่ะเพิ่นว่าโดยคอมเมนต์ที่ซี่ก็ได้บอกว่าบัดพวกข้าอย่าบ้าลายไงขบผ่ากันไปจับเน้โดยในคอมเมนต์นี้ก็ได้มีคําแตกออกมาอีว่าก็บพมีภัยกล้าจับแล้วเนะในมันเป็นโจรในเครื่องแบบและนี่ก็คือดราม,มาและคอมเมนต์ในเชิงลบเมื่อเกิดเรื่องรล่าแบบนี้ขึ้นมาส่วนตัวบอลลุนคิดว่าความจริงมันอย่างบกกำจางแจ้งเห่าก็บวสมควรไปตัดสินเพราะยังต้องรอก,การแถลงข่าวของตํารวจและการสี่แจ้งของตัวเราเองเอาทาาั้งไลฟ้ผ ตอนต่อไปจจในกระตางประคอ้เธอปลอดภัยและบอกค้าสิ่งผิดกฎหมายจากใจแฟนขับผู้หนึ่งพอเบิ้งเบิ้งแล้วไอ้เหล่าน่าจะเป็นคนดีมีรายได้อยางมหาสานมันน่าจะมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้จจในกระตางประคอให้อ้ายปลอดภัยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสบายดี